สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai เช่นเดิม
Could it be Electro causing all this?
นะวันนี้เราอยู่กันในเกม Spider-Man Ultimate HD นะ ครับผมเป็น
Although tossing cars through the air like paper planes ain't exactly Sparky's MO.
Spider-Man ภาคแรกๆเลยนะ ที่อยู่ในเกมมือถือนะ ครับผมก็เป็น Spider-Man เกมต่อสู้แบบเนื้อเรื่องเลยแต่ว่าภาพกราฟิกเนี่ยมันอาจจะโบราณโบราณหน่อยแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมความสนุกก็ยังคงอยู่นะถ้าสมมุติว่าใครอยากลองเล่นนะลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมขนาดไฟล์ตัวเกมเล็กๆเล่นได้สบายๆนะครับผมสำหรับมือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะ นี่พี่บอกได้เลยนะเอกลักษณ์ของภาคนี้นะเป็นเกมต่อสู้ผ่านด่านที่โคตรมัน มันกว่า Spider-Man The Amazing Spider-Man อ่ะ มันกว่าถึงว่าตัวเกมภาคเนี่ยมันจะไม่ใช่เกมแนว Open World นะครับผมแต่ว่าเป็นเกมแนวต่อสู้แบบผ่านด่านแบบโคตรมันถ้าสมมุติว่าใครได้ลองเล่นหรือว่าลองสัมผัสนะครับผมจะได้รู้เลยนะว่าเกมหัวร้อนเป็นยังไงนะครับผมสมัยก่อนบอกได้เลยว่าอันนี้ก็หัวร้อนเหมือนกันนะแต่ว่ายังคงความสนุกได้อยู่นะครับผมตัวนี้ปี 2022 แล้วแต่ว่าตัวเกมมันเนี่ยออกเมื่อปี 2014 หรือเปล่า มาถึงตอนนี้ก็ยังสนุกอยู่นะครับผม ปึ๊บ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  ปาบโอ้โหเจอตี เอ้ย นี่โอ้โห ลองสังเกตมันจะมีรูปไอคอนปุ่มไอคอนที่มันเป็นรูปสายฟ้านะถ้าสมมุติว่าเรากดตรงนั้นเราจะ เหมือนแบบ
Great. Now I have sand in my shorts.
เซนส์ของสไปเดอร์แมนนะครับผมพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะหลบศัตรูให้โดยอัตโนมัติ โอเคด่านแรกผ่านแบบ easy easy เมื่อกี้เราเจอกับมนุษย์ทรายนะหุ้ยภาคนี้ มีบอสหลายตัวมากๆมีบอสหลายอย่าง ปึ๊บโอ้โห อุตส่าห์มาโอ้โหเจอ เฮ้ยปึ๊บปัดหลบนะมนุษย์ตอนนั้นจะเป็นชื่ออะไรนะ เป็นตัวแรดใช่ไหมโอ้โห เป็นไอ้ที่มันใส่ชุด แรดอะ อุ้ยโอ้โหเกือบโดนรถฟาดหน้า จะไปไหนพ่อหนุ่ม รอด้วย
Coming for ya.
ตรงนี้อย่าไปต่อสู้กับศัตรูเยอะนะเพราะว่าศัตรูมันเป็นแค่ลูกกระจอก นะ
The web slingers over here, guys.
หลักๆเราต้องวิ่งไล่ตามมันนะทุกคนถ้าสมมติว่าเราวิ่งไล่ตามเขาไม่ทันเนี่ยภารกิจจะไม่ผ่านนะ ตอนนี้พี่จะวิ่งไล่ตามเขาอย่างเดียวเลยไม่ต่อสู้กับใครใดๆแต่ว่าช่วยตัวประกันไว้ก่อนนะ ปึ๊บ
Thank you, Spider-Man.
เก็บของ รีบไล่ตามฟ้าบ
The web slingers over here, guys.
แต่ว่าถึงกราฟิกเนี่ย กราฟิกนี่มันคล้ายๆกับ
Get over here, insect.
Spider-Man ใน Play 1อ่ะPlay 1คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ภาพจะสดใสมากกว่า ปั๊บ อุ้ย เจอมนุษย์แดด เฮ้ยมันโหตรงนี้ตำรวจ โอ้ยช่วยครับผมโคตรแมน บอกเลยว่าโคตรแมนโคตรจะแมนเข้าข้างใน
Hey, check out that guy's costume.
โอ้โหเจอเต็มเลยครับผม ศัตรูล้นจอ อุ้ยนี่หลบเขาเรียกว่าหลบทันหลบแบบ The Matrix Reloaded ฟาดครับผม มีใยปล่อยใยโอ้ยภาคนี้ปล่อยใยแบบ จับศัตรูเหวี่ยงโคตรมัน มันได้ลม
Come play with me.
เยอะมากโอ้โห โอ้โหมีรถพังครับผม รถพังอ่ะ อึกอึกอึกโอ้โห โอ้โห หน้าสั่นตัวสั่น สั่นไปหมด อุ้ยอุ้ย อุ้ยฉากปีนตึกตรงนี้มันคล้ายๆกับอันนี้เลย คล้ายๆกับ God of War <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหมทุกคนเหมือนไหม ฉากแบบหลบสิ่งกีดขวางแบบไต่ตึกเนี่ย เหมือนเกม God of War อ่ะ ดูดิท่าทางการไต่ตึก นึกว่าเกม God of War พระเจ้า อุ้ยเอ้าบังคับยากเว้ย โอเค จะมีอะไรหล่นแน่แน่แน่ตามสูตร ปึ๊บ เราจะไม่สนใจอะไรเราจะไปจัดการ บอสอย่างเดียวนะครับ ผม
I'm gonna squash you like a
โอ้โหลูกกระจอกเยอะด้วย ลูกกระจอกนี่เกลื่อนเมืองแต่ว่าตำรวจไม่มีเลยมีแต่เรามาสู้คนเดียวไม่รู้ว่าตำรวจไปอยู่ไหนหมด โอ้โหเขาเรียกว่าตีลังกาหลังเตะ อุ้ย เอามาสักที มาสักทีมาสักทีตรงนี้ บอสตัวแรกนะครับผมบอสแรดตัวเนี้ย เห็นน้องๆหลายคนบ่นนะครับผมว่าโอ้โหพี่ทำไมมันสู้ยากจังเลยบอสด่านแรกผมก็ไม่ผ่านตัวนี้พี่บอกก่อนว่า เราก็ต่อยเขาไปเรื่อยนะครับผมแล้วเราลองสังเกตดีๆนะมันจะมีปุ่มไอคอนสายฟ้า โผล่ขึ้นมาเราต้องรีบกดตรงนั้นนะครับผม คือเราจะได้เปรียบเวลาเราต่อสู้ถึงเราโดนโจมตีก็เถอะแต่ว่า หลอดเลือดของบอสเนี่ยมันจะลดไวกว่าหลอดเลือดเรานะครับผมถ้าสมมติว่าเรากดหลบทันบ่อยๆอ่ะเข้าใจปะเราถึงจะผ่านด่านนี้ได้นะเห็นน้องๆหลายคนนะครับผมบ่นว่าพี่ด่านนี้ด่านแรกผมก็ยังไม่ผ่านเลยทำไมมันยากจังมันไม่ยากนะครับผมลองเล่นดีๆ ลองตั้งใจเล่นดีๆ มันผ่านง่ายๆแหละ ต้องแบบคอยหลบเขาได้ดีอ่ะ โอ้โหติดผนัง เฮ้ยเนี่ยมันหลบมันจะหลบการโจมตีของบอสได้เอ้า โอ้โหเอ้ย อันนี้มาสู้ข้างนอกว่ะมันเอาจริงมันโมโหจริงทุกคน มัน โมโหจริงโมโหจังเลย
You should be careful when you
เอ้ย โอ้โหมันต่อยเอากะให้ตาย บีบหัวด้วยครับผม พลังหมุน นี่คือถ้าไม่ตายทุกคนถ้าไม่ตายมันจะมีปุ่มขึ้นมาเองอ่ะตรงใกล้ๆกับปุ่มโจมตีมันจะมีขึ้นมาเองตรงนั้นแหละมันจะเป็นถ้าไม่ตายนะ ปึ๊บลองสังเกตไอ้หลอดสีขาวๆอ่ะ ที่มันอยู่ใต้หลอดเลือดเราถ้าสมมติว่าหลอดสีขาวเต็มเราก็สามารถปล่อยถ้าไม่ตายได้ถ้าไม่ตายมันไม่ค่อยแรงหรอกแต่ว่า มีให้กดก็ดีกว่าไม่มีจริงไหม <laughs> มีถ้าไม่ตายให้กดดีกว่าไม่มีให้กดจริงป่ะ <laughs> มีก็กดไปเถอะ อย่างน้อยเราก็โจมตีแรงกว่าบอสนิดนึงอ่ะ นี่ถ้าไม่ตายปุ๊บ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 พลังเดอะแมส พลังเดอะแมสหน้ากากเทวดาหมุนติ้วๆ โอ้โห มันโจมตีโหดร้ายมากๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันแบบ ง้างหมัดตั้งแต่ นิวยอร์ก มาถึง กรุงเทพมหานคร โอเคเรียบร้อยผ่าน easy มาก ปู เป็น cutscene ที่
I'd say something clever right now, but I think you cracked all my ribs.
สมัย ก่อน บอกได้เลยนะว่า cutscene ภาพ ระดับเนี่ย
I'd rather just breathe.
เป็นเกมแบบ high-end นะเป็น
Actually, it hurts to breathe too, so maybe I'll just hold my...
เกมที่แบบพรีเมียมมากๆเลยนะสำหรับมือถือสมัยก่อนอ่ะเป็นภาพที่สวยอยู่นะ
Whoa!
ภาพแค่เนี้ยสมัยก่อน เกมมือถืออ่ะ
Are you responding to the bank?
สวยมากๆเลยนะครับ ผม
Forget the bank. There was an explosion at the power plant by the highway.
ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผม สำหรับ Spider-Man ภาค Ultimate HD นะเป็นเกมต่อสู้พันด่านที่ทุกๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปนะโอเคถ้าสมมติว่าเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่จะมีเกมอะไรมาอีกนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
That's half the city's